สรุปล่างครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆ ท่านครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผมครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ผมก็เลยเขียนไว้นะฮะ ขออธิบายนิดนึงนะครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ ก็เป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องหลายท่านแอนตี้มานะครับ แต่ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ เข้าเรื่องกันเลยครับ ล่างนี่นะครับ ผมเน้นสูตรนี้นะครับ ล่างผมเน้นสูตรนี้นะครับ ผมเน้นสูตรนี้ สูตรนี้เขาเคยเดิน 10 กว่างวดนะครับ แล้วเขาหลุดไปแล้วเขากลับมาเดินอีก 7-8 งวดแล้วนะครับ แล้ว 2 ตัวมา 1 ตัวนี่ ก็เข้าต่อเนื่องนะครับ แล้วชุดจับตัวเด่น ก็เข้านะครับ เข้ามาหลายงวดติดต่อกันนะครับ 2 ตัวล่างงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม ผมเน้นสูตรนี้นะครับ ตัวเลขเด่นงวดนี้มีหลายตัว แต่ผมก็จะจับเน้นสูตรนี้นะครับ อันนี้นะครับคือสูตร 10 ล่าง สูตรหน่วยล่างนะครับ อันนี้ผมอธิบายไม่นาน 0 มี 1 มี 2 สูตร แล้วผมความคิดส่วนตัวนี่ ผมคิดว่า 0 คงจะไม่มา 4 งวดติดต่อกันล่างนะครับ 1 มีแค่สูตรเดียว แล้วรวมเด่นก็จะเหลือ 2 3 4 ถ้าดับหน่วยล่างจริง ผมก็ตัดนะครับ ก็จะเหลือ 2 3 5 6 7 8 อันนี้คือรวมเด่นล่างนะครับ รวมเด่นล่าง รวมเด่นล่างก็จะเหลือแค่ 6 ตัวนะครับ 2 3 4 5 6 8 แต่ 6 นะฮะ 6 กับ 7 มา 1 ตัวล่างนะครับ นี่นะครับ6กับ7มา1ตัวล่าง6กับ7มา1ตัว2กับ8มา1ตัว2 8มาตัว6 7มาตัว70มาตัว อันนี้คือคัดเด่นนะครับคัดเด่นเลย เพื่อเป็นการประหยัดเวลาของพี่น้องนะครับ ชน7ล่างเอา6 7มา1ตัว6 7เน้น7ตามสูตรนะครับผม เน้น7ว่ากันไปตามสูตรเลยครับคือตัวเด่นล่างงวดนี้มีเยอะนะครับมีเยอะมากนะครับ อ้าวเน้น7ถ้าเน้น7ถ้าเน้น7ล่างนะครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2565นะครับ ถ้าเน้น7 5 5นี่มี3สูตร5ชนกัน ขอเน้นย้ำนะครับผมครับ เด่นล่างงวดนี้มีตัวเด่นหลายตัวครับผมครับ ขอให้พี่น้องจงเข้าใจนะครับเนาะเพราะไม่มีใครทราบว่า ลอตเตอรี่จะออกตัวไหนครับผมครับตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นครับผม ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับ57 57แล้ว ตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ สูตรนี้นะครับที่เข้าอย่างสวยงามงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ นี่นะครับ สูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาได้2 3กับ8 9แล้วงวดนี้ได้ ถ้าตัดศูนย์ออกนะครับถ้าตัดศูนย์ออก ถ้าไม่ตัดออกก็แค่4ชุดนะครับแต่ถ้าตัดออก สูตรนี้นี่ ก็จะเหลือแค่76กับ77นะครับ ตัวเด่น แล้วหน่วยล่างนี่3เด่นที่สุด ตามสูตรนะครับตามสูตรเนี่ย ขอว่ากันไปตามสูตรเลยนะครับตามสูตรนี่73เม็ดเดียว นะครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติพี่น้องเองด้วยนะครับ อันนี้ขอว่ากันไปตามสูตรแล้วตัวเด่นนะฮะเด่น7เด่น7นี่ ก็มี70 7 2 7 5 7 7แล้วก็78นะครับ6กับ7มา1ตัว ก็ขอเอาเป็นตัวกัน76แต่ชอบส่วนตัวนะครับชอบส่วนตัวผมชอบหลายตัว ชอบ25 26 73 75อันนี้คือชอบส่วนตัวนะครับ76นี่76นี่ถ้าจะว่าเป็นตัวกัน ก็ไม่เชิงสักทีเดียวนะครับเพราะว่าสูตรนี้ได้7 6 7 7นะครับ06 07ซึ่ง07 07มันก็ชนกับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ07มันก็ชนกับตัวนี้นะครับ เขียนให้สวยงามหน่อย นี่นะครับ07มาตัว แล้วตัวเลขที่ชนอ่ะ ก็มี70 75 76 72ถ้างั้นก็ขออนุญาตอย่างนี้เลย70แต่ผมคิดว่า0คงไม่มา ก็เหลือ72 75แต่สูตรหน่วยล่างนี่3เด่นที่สุด ถ้าจะเน้นนะครับ ก็เน้นได้ครับ3ชุด ก็ มีด้วยประการฉนี้ครับผม ขอให้พี่น้องที่รักทุกท่านจงเข้าใจนะครับ ตัวเลขทุกตัวนี่ มันก็เป็นเพียงแค่เอาตัวเลขมาบวกกันตามสูตรมันเป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไม่มีใครทราบนะครับผมว่าลอตเตอรี่จะออกตัวไหน ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ชอบส่วนตัวเนี่ย ผมยกมานี่แล้วนะครับชอบส่วนตัว อันนี้คือสูตร ที่เข้าอย่างสวยงามสูตรที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับ63กันน้ำแน่แต่63นี่มีอยู่ในสูตรแต่ว่าเขาออกยาก63อ่ะออกยาก แต่ก็ไม่มีใครทราบเนาะครับเนาะ พูดคำเดิมแล้วแสดงว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้ว กะขอฝากช่องนะครับผมครับช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งครับผม เอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับเนาะ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือน ในคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็ โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับผม เพราะตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับ ไม่การันตีว่าเขาจะมาหรือไม่มานะครับ อย่างสูตรนี้เขาก็เข้าต่อเนื่องมา 7-8 งวดนะครับ นี่นะครับสูตรนี้นะครับเข้ามาต่อเนื่องนะครับ เข้ามาต่อเนื่องนะครับ สูตรงวดเนี้ย เน้นศูนย์ก็มาศูนย์เพราะว่าศูนย์ชน เน้น0 4 0 8แต่เขาออกอะไรงวดนั้นออก09นะครับ นี่นะครับเขาก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับ เนี่ยครับบางทีตัวเลขที่มันเด่น เน้นมันไม่เขาไม่มาเขาก็มาตัวที่ไม่เน้นอย่างเงี้ยครับ ก็คือสูตรเขาก็พอไปได้ครับผมครับ สูตรเขาพอไปได้ แต่ก็ไม่การันตี ว่าเขาจะมาหรือไม่มาเขาจะเดินต่อไหมอันนี้ไม่ทราบนะครับ แต่ผมชอบสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ผมก็ชอบ70 72 75 76อย่างงวด ที่ผ่านมาเด่น8ผมก็บอกว่าสูตรนี้ไม่มี8เขาก็มาเข้าตามสูตรนะครับ ชุดนี้ ก็ชอบอยู่แค่ 3 ชุด 72 75 76 แล้ว 76 ก็มาชนสูตรนี้ อ้าว มีแต่ 7 นี่ ชน 7 7 มีหลายสูตรนะครับ 6 ก็มีหลายสูตร ฟัน 7 เลยกัน ชน 7 ชน 7 ชน นี่ชน 7 7 มี 1 2 3 4 5 6 มี 6 7 สูตร เน้น 7 อ่ะนั่นแหละเน้นไปแล้วครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับที่ติดตามกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับ สวัสดีครับ